สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 10 มีนาคมค่ะ อยู่กับคุณณัฐทิพย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ำคืนวันนี้ติดตามกันนะคะ เพราะว่าจะมีวาระสำคัญในการหารือระหว่างผู้นำนะคะของรัสเซียกับยูเครนค่ะ ที่ต่างส่งนะคะตัวแทนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
เข้ามาหารือเจรจากันว่าเราจะสามารถคลี่คลายสถานการณ์ความขัดแย้งณปัจจุบันนี้ได้หรือไม่ ซึ่งพัฒนาการล่าสุดนั้นก็ต้องยอมรับว่าเริ่มมีทางออกมากยิ่งขึ้น ในขณะที่เยอรมนีเองซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในกาวใจนะคะ
ค่ะ
ดูเหมือนว่าจะปฏิเสธการที่จะเข้าไปร่วมมาตรการคว่ำบาตรที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น ท่ามกลางนานาชาติรวมไปถึงบริษัทเอกชนต่างๆ ที่เริ่มมีการออกมาประกาศถึงแผนในการที่จะลงทุนในรัสเซียที่อาจจะต้องมีการระงับกันในช่วงเวลานี้ด้วยค่ะ
ยังคงหวังนะคะว่าสถานการณ์จะคลี่คลายมากขึ้นเพื่อที่จะทำให้บรรยากาศทั่วโลกเลยสดใสมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงในเรื่องของบรรยากาศการลงทุนกันด้วยนะคะวันนี้แน่นอนบรรยากาศการลงทุนเริ่มที่จะสดใสแล้วนะคะในประเทศของบ้านเราวันนี้ทั้งสถาบันนะคะรวมไปถึงต่างชาติอุ้มตลาดกันไว้อยู่เลยอาจจะทำให้บวกเล็กน้อยเท่านั้นนะคะแต่ว่าที่สำคัญมูลค่าการซื้อขายยังคงแสนกว่าล้านบาทด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ และแน่นอนนะคะว่าในช่วงเวลานี้นะคะระหว่างรอความชัดเจนเราต้องมาประเมินถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกันสักหน่อยนะคะสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วแล้วก็น่าจะส่งผลกระทบไม่น้อยเลยทีเดียวนั่นก็คือมาตรการคว่ำบาตรต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่งผลทำให้ทิศทางอัตราเงินเฟ้อและก็ภาวะเศรษฐกิจโลกนั้นตกอยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงแล้วค่ะล่าสุดมีการประเมินสถานการณ์กันด้วยนะคะว่าในกรณีของรัสเซียกับยูเครนที่บรรดาธนาคารหรือแม้กระทั่งนานาชาตินั้นมีการประกาศมาตรการคว่ำบาตรและราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้นในเวลานี้อาจจะก่อให้เกิดวิกฤตครั้งใหม่นะคะที่อาจจะไปผลักดันเรื่องของราคาอาหารด้วยอย่างที่เคยเกิดกันมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะในกรณีของการประท้วงและก็การจลาจลล่ะค่ะโดยทางด้านของธนาคารโลกนะคะได้มีการประกาศเตือนนะคะถึงวิกฤตยูเครนณปัจจุบันนี้โดยหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของธนาคารโลกนางคาเมนไรฮาร์ดนะคะระบุถึงราคาพลังงานและอาหารที่ปรับตัวสูงขึ้นจากผลพวงของการรุกรานยูเครนของรัสเซียเพิ่มความวิตกกังวลด้านความมั่นคงทางอาหารในตะวันออกกลางและก็แอฟริกาใต้ค่ะซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งกระตุ้นให้ประชาชนนั้นลุกฮือจนกลายเป็นการประท้วงแบบเหตุการณ์อาหรับสปริงซึ่งเคยเกิดขึ้นนะคะในช่วง2ปีที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้ เราจะได้เห็นนะคะว่าในอดีตเนี่ยนะคะมีภาพของอาหรับสปริงที่เกิดการประท้วงสนับสนุนประชาธิปไตยและการก่อปฏิวัติที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางและก็แอฟริกาเหนือตั้งแต่ปี 2553 เปิดฉากขึ้นในประเทศตูนิเซียก่อนที่จะลุกลามไปอีก 5 ประเทศไม่ว่าจะเป็นลิเบีย อียิปต์แล้วก็เยเมนรวมไปถึงซีเรียและก็บาเรนด้วยนะคะซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันมีภาพของรัฐประหารที่เกิดขึ้นทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จตลอดช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ราคาอาหารที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนนั้นอาจจะนำไปสู่สถานการณ์ความไม่สงบในสังคมค่ะเหมือนที่เคยเกิดในช่วงต้นปี 2550 จนถึงปี 2551 และเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะในอดีตที่ปี 2554 ช่วงที่ราคาอาหารแพงขึ้นทั่วโลกจนนำไปสู่เหตุจลาจลในกว่า 40 ประเทศ โดยล่าสุดนะคะเยอรมนีเองจะจัดการประชุมระดับรัฐมนตรีเกษตรของกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลก 7 ชาติ หรือว่า G7 ในวันพรุ่งนี้ค่ะเพื่อหารือถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่มีต่อความมั่นคงทางอาหารของโลกและวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างเสถียรภาพด้านตลาดในอาหารด้วยค่ะ
แน่นอนนะคะเพราะว่าเกิดวิกฤตแบบนี้เองค่ะปัญหาแรกเกิดขึ้นมันก็จะเป็นปัญหาต่อๆไปเป็นห่วงโซ่อุปทานห่วงโซ่อาหารกันด้วยนะคะและที่สำคัญในเรื่องของอาหารเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยหลักเลยที่อาจจะเป็นชนวนทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทหรือว่าขัดแย้งกันได้ด้วยค่ะประเด็นนี้ยังคงต้องติดตามความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่ยังคงต้องติดตามกันเลยก็คือในเรื่องของกำลังการผลิตน้ำมันหรือว่าแม้แต่สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะอย่างล่าสุดทางด้านของ
อืม ค่ะ
UAE เองเขามีการออกมาเปิดเผยด้วยยังคงยึดมั่นนะคะที่จะทำตามข้อตกลงการผลิตจากทางด้านของ OPEC Plus ค่ะโดยในวันนี้นะคะมีการเปิดเผยจากทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะนายซูฮาอิลอันมาซาโรอีนะคะมีการเปิดเผยด้วยนะคะว่า UAE นั้นยังคงยึดมั่นต่อข้อตกลงของ OPEC Plus และกลไกการปรับปรุงปริมาณการผลิตรายเดือนที่ดำเนินอยู่ในขณะนี้โดยคำกล่าวนี้ค่ะมีขึ้นในไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนายยูซุนอัลไอโทบานะคะเอกอัครราชทูตสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ประจำสหรัฐมีการระบุค่ะว่า UAE สนับสนุนการผลิตผลผลิตน้ำมันนะคะขณะเดียวกันค่ะสำนักข่าวรอยเตอร์เขาก็มีการเปิดเผยด้วยนายโอไทบามีการระบุในแถลงการว่า UAE สนับสนุนการเพิ่มการผลิตน้ำมันและจะกระตุ้นให้โอเปกพิจารณาเพิ่มผลผลิตความเห็นของนายไอโทบานะคะมีขึ้นเพียง1วันหลังจากที่นายโจไบเดนแห่งสหรัฐออกคำสั่งห้ามนำเข้าน้ำมันและพลังงานประเภทอื่นๆของรัสเซียเพื่อตอบโต้กรณีรัสเซียรุกรานยูเครนค่ะขณะเดียวกันนะคะก็มีแหล่งข่าวมีการเปิดเผยการเจรจาถึงข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านว่าใกล้จะได้ข้อสรุปแล้วด้วยค่ะโดยทางด้านของแหล่งข่าวมีการระบุนะคะบอกว่าการเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์ระหว่างอิหร่านและชาติตะวันตกกำลังใกล้ที่จะได้ข้อสรุปรอเพียงแต่การตัดสินใจจากทางสหรัฐค่ะขณะที่อิหร่านและสำนักงานพลังงานปรมาณูสากลหรือว่า IAEA สามารถบรรลุข้อตกลงในการร่างรถแมพเพื่อแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ได้แล้วโดยก่อนหน้านี้นะคะอิหร่านผลิตน้ำมันเฉลี่ย 2.4 ล้านบาร์เรลต่อวันในปี 2564 และคาดว่าจะผลิตได้ 3.8 ล้านบาร์เรลต่อวันหากมีการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรค่ะทางด้านของรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงน้ำมันอิหร่านนะคะ มีการออกมาเปิดเผยด้วย อิหร่านสามารถผลิตน้ำมันเต็มศักยภาพได้ โดยใช้ระยะเวลาไม่ถึง 2 เดือน หลังจากที่มีการบรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์กับชาติตะวันตกค่ะ
แน่นอนนะคะว่าเป็นประเด็นที่กำลังตรวจสอบกันอยู่นะคะว่าณปัจจุบันนี้อุปทานน้ำมันในตลาดโลกนั้นจะเพียงพอต่อความต้องการใช้ที่เพิ่มสูงขึ้นหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาของความผันผวนแบบนี้นะคะที่การเจรจาล่าสุดระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงในการหยุดยิงได้ดังนั้นค่ำคืนวันนี้เนี่ยเราจะได้เห็นความผันผวนนะคะในทิศทางของตลาดราคาพลังงานไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดิบเวสเท็กซัสหรือว่าเบรนท์รวมไปถึงราคาทองคำที่เริ่มจะมีการฟื้นตัวขึ้นมายืนเหนือ
ค่ะ ค่ะ
2,000 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้งนะคะทีนี้เราไปดูกันต่อมันไม่ใช่แค่ประเด็นรัสเซียกับยูเครนนะคะระหว่างนี้เนี่ยมันก็มีประเด็นความหึ่มห้ำระหว่างทางด้านของสหรัฐกับเกาหลีเหนือเช่นเดียวกันค่ะโดยล่าสุดนะคะเกาหลีเหนือก็ยังเดินหน้าทดสอบขีปนาวุธหลายครั้งนะคะจนกระทั่งทางด้านของสหรัฐอเมริกานั้นระบุบอกว่าต้องเสริมกำลังทหารแล้วนะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านของกองบัญชาการภาคพื้นอินโดแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกาค่ะได้ระบุถึงความพร้อมของกองกำลังป้องกันขีปนาวุธที่ทิ้งตัวในภูมิภาคนะคะโดยระบุบอกว่าหลังจากที่เกาหลีเหนือทดสอบบ่อยๆเนี่ยสหรัฐขอประณามเลยการทดสอบยิงขีปนาวุธทิ้งตัวของเกาหลีเหนือหลายครั้งในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการยิงขีปนาวุธในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยทดสอบถี่ขึ้น
ค่ะ อืม
จึงเป็นประเด็นที่ต้องเฝ้าจับตาค่ะโดยที่สหรัฐอเมริกานั้นเพิ่มการดำเนินงานด้านข่าวกรองสอดแนมและการลาดตระเวนในแถบทะเลเหลืองรวมถึงการเสริมความพร้อมของกองกำลังต่อต้านขีปนาวุธทิ้งตัวพร้อมยังคงเดินหน้าในการใช้แนวทางการทูตอย่างจริงจังในการที่จะหารือเรื่องของการปลดอาวุธนิวเคลียร์ออกจากคาบสมุทรเกาหลีเหนืออย่างสิ้นเชิงด้วยนะคะในขณะเดียวกัน ฝากฝั่งของเกาหลีเหนือนะคะพอสหรัฐเสริมกำลังทหารนะคะสำนักข่าว KCNA ของทางการเกาหลีเหนือก็รายงานในวันนี้เช่นเดียวกันค่ะว่านายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือนั้นประกาศพัฒนาดาวเทียมจารกรรมหรือว่าดาวเทียมสอดแนมเพื่อล้วงข้อมูลกิจกรรมทางทหารของสหรัฐและชาติพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีใต้ค่ะโดยดาวเทียมต่างๆนั้นนะคะจะมีการรวบรวมข้อมูลกิจกรรมทางทหารที่มุ่งร้ายต่อเกาหลีเหนือแบบเรียลไทม์ทั้งของกองทัพสหรัฐและกองกำลังในเกาหลีใต้รวมไปถึงญี่ปุ่นและแปซิฟิกด้วยถือเป็นงานที่ดำเนินการเพื่อปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติและยังเป็นการใช้สิทธิ์อันชอบธรรมในการป้องกันตัวและเพิ่มเกียรติภูมิของประเทศค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะวันนี้ก็มีความคืบหน้าในเรื่องของเกาหลีใต้กันด้วยนะคะที่เขาได้มีการแต่งตั้งประธานาธิบดีคนที่ 20 กันแล้วด้วยนะคะซึ่งผู้ที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของเกาหลีใต้คนที่ 20 นะคะยุนซอกยอนค่ะคือจะมาจากทางด้านของพรรคฝ่ายค้านแนวอนุรักษ์นิยมที่มีบทบาทนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของความสำคัญการเดินหน้าตรวจสอบข่าวกรองแห่งชาติด้วยค่ะโดยล่าสุดนะคะทางด้านของประธานาธิบดีสหรัฐคุณโจไบเดนเขาได้มีการโทรไปนะคะแล้วก็แสดงความยินดีกันแล้วด้วยนะคะถึงชัยชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีของเกาหลีใต้โดยทางด้านของคุณโจไบเดนนะคะเขาบอกว่า รอคอยที่จะได้กระชับความสัมพันธ์แบบทวิภาคี เพื่อรับมือกับเกาหลีเหนือและปัญหาระดับโลกอื่นๆ เช่นไวรัสโควิด-19 ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ โจไบเดนยังให้สัญญากับว่าที่ประธานาธิบดียุนด้วย บอกว่าสหรัฐกับเกาหลีใต้จะเป็นพันธมิตรทวิภาคีกันอย่างแข็งแกร่ง ซึ่งทำเนียบขาวเรียกว่าเป็นหมุดหมายแห่งสันติภาพ ความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรืองในอินโดแปซิฟิกค่ะโดยผู้นำทั้งสองชาตินะคะ เขาตกลงจะประสานงานกันอย่างใกล้ชิด ในการรับมือกับภัยคุกคามจากโครงการนิวเคลียร์และขีปนาวุธของเกาหลีเหนือ รวมไปถึงนะคะ คุณโจไบเดนเขาก็ยังให้คำมั่นสัญญาด้วยค่ะ ว่าสหรัฐนั้นจะปกป้องเกาหลีใต้ โดยชัยชนะของนายยุนจากพรรค People Power นะคะ มีกำหนดเข้าพิธีสาบานตน เพื่อรับตำแหน่งประธานาธิบดีเกาหลีใต้เพียงสมัยเดียว เป็นระยะเวลา 5 ปีในวันที่ 10 พฤษภาคมนี้ค่ะโดยนายยุนซอกยอนนี้นะคะ ก็มาจากพรรค People Power ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านแนวอนุรักษ์นิยม เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการเดินหน้าตรวจสอบหน่วยข่าวกรองแห่งชาติของเกาหลี เกี่ยวกับประเด็นอื้อฉาวที่มีเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานดังกล่าว โพสต์ข้อความนะคะ ความคิดเห็นทางออนไลน์ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดี ในเดือนธันวาคม 2555 ค่ะซึ่งเอื้อประโยชน์ให้แก่นางปาร์คกึนเฮ อดีตประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ซึ่งถือว่าเป็นผู้สมัครสมาชิกตำแหน่งประธานาธิบดีในขณะนั้นด้วย นอกจากนี้นะคะ เขายังเป็นแกนนำทีมทนายความอิสระในการเปิดฉากตรวจสอบคดีความที่อื้อฉาว ซึ่งนางปาร์คและนางชเวซุนชิวคนสนิทนะคะ ทั้งสองคนเนี่ยเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับความผิดฐานทุจริตร้ายแรง รวมถึงใช้อำนาจอิทธิพลในทางไม่ชอบด้วยค่ะ จนเป็นสาเหตุให้นะคะ มีการถอดถอนนางปาร์คออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีช่วงเดือนมีนาคม 2560 ค่ะ
ช่วงนี้นะคะการเมืองของแต่ละประเทศเป็นที่น่าจับตานะคะเพราะล้วนแล้วแต่กำหนดบทบาททางด้านของการเมืองระหว่างภูมิรัฐศาสตร์รวมไปถึงทิศทางเศรษฐกิจในอนาคตข้างหน้าด้วยนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะเราจะวางแผนการลงทุนอย่างไรช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันค่ะ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นจุดต่ำสุดนะคะ หรือว่ามีการปรับตัวย่อลงไปเกือบ 50 จุดเลยนะคะ แต่ว่าก็ปรับตัวขึ้นมาได้ค่ะ ท่ามกลางสถานการณ์รัสเซียยูเครนที่เกิดขึ้น ดังนั้นวันนี้มาประเมินสถานการณ์กันนะคะ ว่าภาพรวมของตลาดหุ้นไทย กลัวหรือว่ามีความกังวลต่อสถานการณ์นี้มากน้อยอย่างไรกันบ้างนะคะ
ค่ะ
พร้อม 12 หุ้นแนะนำจากนักวิเคราะห์ค่ะ พูดคุยกันผ่านรายการ Market Today นะคะ ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
เชิญค่ะ
ถ้ามองย้อนกลับมาในตลาดหุ้นไทยล่ะคะพี่มงคล เราจะต้องใช้เกมในการเล่นยังไงกันบ้างให้เข้าหรือว่าล้อไปกับเกมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันนี้ค่ะ
โอเคครับ ก็วันนี้เราสิ่งที่เราวิเคราะห์กันเนี่ยก็คือวันสองวันก่อนเราหวั่นไหวเหมือนกันนะ
ค่ะ
ผมว่า วันจันทร์กับวันอังคารเนี่ยเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดของคนที่ลงทุน
จริง
จริงๆผมพูดได้เลย
น้ำตาตกเลยจริงค่ะ
เพราะว่า ถ้าเกิดอะไรก็ตามที่เราเห็นว่ามันลงแล้วมันลงเนี่ย
ค่ะ
เราจะรู้สึกว่าเอ้ยโอเคใช่ แต่ถ้าเกิดสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเหมือนลงแต่มันไม่ลง
อืม ค่ะ ค่ะ
เราขายไปแล้วแต่มันขึ้น เราซื้อไปแล้วแต่มันลงมันเป็นอย่างนั้นฮะมันเป็นมาในช่วงอาจารย์อังคารเนี่ยแหละเป็นอะไรที่แบบโอ้โหแบบ
อืม
ผมว่าเจ็บมากฮะเป็น2 วันที่เจ็บมากคือคนที่อุตส่าห์ทนมาตั้งนานไม่ว่าจะทนไม่ซื้อ
อืม ค่ะ
หรือทนไม่ขาย
ค่ะ
เขามาโป๊ะกันตรงวันจันทร์มาอังคารกันหมดเลยคือคนที่สมมติว่าทองอ่ะไม่ได้ซื้อ
เออ ค่ะอืม
ไม่ไหวแล้วเกิน 30,000 บาทเกิน 2,000 เหรียญซื้อเลยเคาะโคมเข้าไปเลย
ค่ะ
คนที่เหมือนกันคนที่ถือหุ้นอยู่แบบเฮ้ย ลงมาแล้วหลุดแนวรับไม่ไหวแล้วขาย
อืม
ทั้งหมดไปเจอกันวันจันทร์อังคารหมดเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้แล้วพอวันพุธปุ๊บมันทำอะไรไม่ทันไงเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าคนจะซื้อทองก็เพิ่งทำไป คนขายหุ้นก็เพิ่งขายไป วันพุธก็เลยทำอะไรลำบากมากทุกอย่างมันก็แล้วปรากฏว่ามันยังดีนะครับวันยังดีนะที่วันนี้หุ้นขึ้น
อืม
มันทำให้คนเห็นว่าเอ้ย ไอ้ที่มันหลอกฉันมาเมื่อ2วันก่อนไม่ใช่ละมันคือของจริงมันคือขึ้นจริงเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราทำวันนี้นะครับในเชิงกลยุทธ์ที่เราทำก็คือว่าเรามองของที่ขึ้นไปสูงก่อน
ค่ะ
ทองคำเนี่ยขึ้นไปสูงมากทองคำเคยเป็นสิ่งที่เรามองว่าวัดความเสี่ยงเราขายออกก่อนเลย
อืม ค่ะ
นะครับทองเนี่ยไปก่อนเลยนะครับพันธบัตรไปก่อนเลยอันนี้แล้วก็พวกสินทรัพย์อะไรก็ตามที่ขึ้นไปก่อนส่วนหุ้นน้ำมันอย่างสผ.เนี่ย
ค่ะ
ผมไม่คิดอยู่แล้วว่า มาหุ้นน้ำมันน่ะช่วงที่ขึ้นมาสัปดาห์ที่ผ่านมาผมแนะนำขายอย่างเดียวเพราะว่าผมมองว่า ราคาหุ้นเนี่ยเมื่อเทียบกับเงินปันผลเนี่ยมันคือ6ปี นะครับเพราะปันผลของปตท.สผ.จ่ายปันผลปีละ6บาทราคาหุ้นขึ้นมาก็ประมาณ30กว่าบาทมันคือ6ปียังไงคุณก็ต้องขายหุ้นตัวนี้ทิ้ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นตรงนี้สผ.ก็ต้องขายต่อนะครับแล้วอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่อาจจะต้องระวังด้วยคือ ต้องระวังนิดนึงนะครับต้องระวังนิดนึงก็คือจริงๆผมก็ยังสองจิตสองใจอยู่แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องขายด้วยหรือเปล่าคือกลุ่มที่ฝรั่งซื้อไปก่อนหน้านี้
ค่ะ
ฝรั่งซื้อหุ้นกลุ่มธนาคารกับกลุ่มน้ำมันไปก่อนหน้านี้
ค่ะ
นะครับธนาคารที่เขาซื้อคือ KBank BBL นะครับที่เขาซื้อเป็นหลักเลย SCB ซื้อไม่เยอะ เพราะมันติดเรื่องการแปลงสภาพอยู่ น้ำมันซื้อสผ.ซื้อปตท.ไปเยอะ นะครับแล้วก็พวกเนี้ยผมว่าเขาอาจจะสวิตช์ออก
อื
นะครับเพราะฉะนั้นตรงกลุ่มพวกนี้ต้องระวังแล้ว
ม ค่ะ
แต่ว่าเขาจะมาผันตัวเองเขาหาหุ้นที่มีที่กลุ่มอื่นๆเนี่ยกลุ่มอื่นๆมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัว
ค่ะ
Gulf Energy หรือว่าอะไรก็ตามนะครับพวกนี้จะเป็นอย่างนั้นมากขึ้นหรือแม้กระทั่งกลุ่มพวก AOT เนี่ยมากขึ้น
อืม
คราวนี้ผมมาถึงจุดสำคัญแล้วว่า
ค่ะ
ที่คุณหญิงถามว่าแล้วอย่างนี้เอาไงดีเมื่อกี้ผมพูดฝั่งว่าต้องระวังแล้วคือขายเนี่ย
ค่ะ ต้องระวังอืม
คือทองคือหุ้นที่ขึ้นมาเยอะๆนะขายไปก่อนนะส่วนฝั่งที่ควรจะต้องซื้อกลับเนี่ยถ้าเป็นมันแน่นอนฮะคนที่ซื้อกลับผมจริงๆผมทำ list ของหุ้นที่ต้องควรจะซื้อ
ค่ะ
มาไว้ก่อนหน้านั้นแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตลาดวกกลับคุณต้องซื้อหุ้นเหล่านี้ผมมีแต่ผมจะอ่านชื่อหุ้นประมาณสักกี่ตัวไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกว่า
ค่ะ
ถ้าให้ผมจิ้ม
ค่ะ
ตัวไหนนะครับ
ได้
ผมจะอ่านชื่อว่า KCE
ค่ะ
สมบูรณ์ Advance นะครับ HANA IVL นะครับ OR นะครับ PTTGC
อืม
SCB TTB SCGP
ค่ะ
GPSC Big Grim แล้วก็ตัว CPF นี่คือหุ้นทั้งหมด 3 4 5 6 7 8 9 10 12 ตัว
โอ้โฮ 10ได้ไหมคะเนี่ย 12 ตัว
คือ 12 ตัวเนี่ยผมคิดจากอะไร
ค่ะ
ผมทำ list ตัวนี้เมื่อประมาณเมื่อวันซืน วันพุธวันอังคารโทษทีว่าเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะเด้งวันไหนไงผมต้องทำรอไว้ก่อนผมก็เลยทำวันอังคารเนี่ยก็คือผมเอาหุ้นที่ลงมาลึกๆแล้วก็พิจารณาว่าหุ้นพวกนี้มันลงเพราะรัสเซีย
ค่ะ
กับยูเครนแล้วเป็นหุ้นที่มันจะต้องเด้ง
อืม
เมื่อหุ้นเด้งมันจะต้องเด้งเนี่ยนะหุ้น12ตัวเนี่ยเป็น12ตัวที่ต้องเด้ง
ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ในโลกของยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นการทำธุรกิจก็ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะเพื่อให้ทันต่อเทคโนโลยีรวมไปถึงให้ตรงใจของผู้บริโภคมากที่สุดค่ะ
ค่ะ
LH Bank นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งธนาคารที่มีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงแล้วก็พร้อมที่จะให้บริการในปีนี้กันด้วยค่ะจะมีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างติดตามกันได้เลยค่ะ
เชิญค่ะ
การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของโลกทำให้ความต้องการของผู้บริโภคเปลี่ยนไปตลอดเวลา LH Bank ในฐานะสถาบันการเงิน เราพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่ง เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการทางการเงินให้ได้ในทุกมิติ ต้องรวดเร็ว แม่นยำ และมีความจริงใจ มากกว่าธนาคารเราต้องการเป็นที่ปรึกษาทางการเงินที่มีคุณภาพ เราจึงมุ่งเน้นในการพัฒนานวัตกรรม ผลิตภัณฑ์ บริการ พร้อมยกระดับศักยภาพของบุคลากร เพื่อเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน ที่สามารถส่งมอบประสบการณ์ที่ดี เหนือความคาดหมายให้กับลูกค้าของเรา
We will leverage CTBC's successful wealth management experience in Taiwan to serve the local customers here in Thailand. With the benefit of big data analysis assistance, we expect our financial advisory services will be leading the market here.
ลูกค้าคือหัวใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการของเรา เราจะเริ่มต้นจากการตั้งคำถามอยู่เสมอว่าอะไรคือเครื่องมือที่จะช่วยให้ลูกค้าสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ การศึกษาพฤติกรรมลูกค้าเพื่อให้เข้าใจความต้องการที่แท้จริง เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญที่เราใช้ในการคัดสรรและออกแบบ เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์และบริการของเรา มีความเหมาะสมตอบโจทย์เป้าหมายทางการเงินของลูกค้า ซึ่งแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันครับ
ถ้าถามถึงการดูแลลูกค้านะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดต้องมีความเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้ง เพื่อที่เรานะคะจะสามารถเสนอบริการที่เหมาะสมให้กับลูกค้าได้อย่างแท้จริง เพราะเรามองลูกค้าคือ partner สิ่งที่เราต้องทำคือการต่อยอดและสร้างโอกาสการเติบโต เสริมความแข็งแกร่งให้ธุรกิจของลูกค้า เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ
นวัตกรรมเข้ามามีผลต่อทุกชีวิตทำให้พฤติกรรมและความต้องการของลูกค้าเปลี่ยนไป ทุกสิ่งสามารถเชื่อมต่อกันได้โดยไร้ขีดจำกัด ทั้งด้านเวลาและสถานที่ในการเข้าถึงบริการ ธนาคารจึงมีการปรับกระบวนการต่างๆ เพื่อให้สามารถตอบโจทย์ทั้งลูกค้าธุรกิจและลูกค้าบุคคลได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำในทุกช่องทางการให้บริการของธนาคารครับ
เมื่อลูกค้าตัดสินใจเลือกใช้บริการที่ LH Bank สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับคือ ความสะดวก ง่าย ไม่ซับซ้อน เราพัฒนาขั้นตอนและกระบวนการการสมัครสินเชื่อ การลงทุนให้เข้าใจง่าย เอกสารไม่ยุ่งยาก และรวดเร็ว เพื่อให้ลูกค้าได้รับความสะดวกสูงสุดครับ
เราคัดสรรผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงิน เพื่อนำเสนอทางเลือกที่หลากหลายและเหมาะสม ให้ลูกค้าได้รับผลประโยชน์สูงสุดภายใต้ความเสี่ยงที่ลูกค้ารับได้ โดยทีม LH Bank จะดูแลลูกค้าอย่างใกล้ชิด และคอยติดตามผลอย่างสม่ำเสมอ การเป็นที่ปรึกษาที่สามารถช่วยให้ลูกค้าบรรลุเป้าหมายทางการเงินคือเป้าหมายของเราครับ
เราพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ รู้จักลูกค้าอย่างแท้จริง ใช้ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการวางแผนทางการเงินให้กับทุกท่านได้อย่างแม่นยำ ลูกค้าของเราจะได้รับความสะดวกในการเข้ารับบริการอย่างมืออาชีพในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Wealth Banking Branch Banking Digital Banking และ Tele Advisory เราเชื่อมต่อการให้บริการทุกช่องทาง เพื่อส่งมอบประสบการณ์ที่ดีเหนือความคาดหมายให้กับลูกค้าทุกท่านครับ
We have additional resources from the CTBC International Network, which covers China, Japan, Indonesia, the Philippines, and other Pan-Pacific countries.
เราคำนึงถึงความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก วางแผน พร้อมกำหนดแนวทาง และเลือกจังหวะการลงทุน เพื่อให้ลูกค้าได้รับความพึงพอใจสูงสุดครับ
เราดูแลลูกค้านะคะแบบตัวต่อตัว ลูกค้าเนี่ยจะได้รับการบริการแบบใกล้ชิดค่ะ แล้วก็ได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ
ความเข้าใจและการรับฟังความต้องการของลูกค้า ประสบการณ์ทำให้เราแนะนำบริการได้อย่างแม่นยำ
เรามีความรวดเร็วและคล่องตัวในการแก้ไขปัญหา เพราะสำหรับลูกค้าทุกนาทีมีค่าเสมอ
ด้วยความเชี่ยวชาญ เราสามารถนำเสนอทางเลือกที่เหมาะสมตามความต้องการของลูกค้าครับ
เราพัฒนาบุคลากรให้รู้จักลูกค้าอย่างแท้จริง เข้าใจถึงความต้องการทางการเงินเฉพาะบุคคล และสามารถวางแผน แนะนำลูกค้าให้บรรลุวัตถุประสงค์ทางการเงินได้ตามความต้องการครับ
ความใส่ใจรับฟังความต้องการของลูกค้าเพื่อนำมาพัฒนานวัตกรรม ผลิตภัณฑ์และบริการ พร้อมความเชี่ยวชาญของบุคลากร เพื่อส่งมอบประสบการณ์ที่ดีเหนือความคาดหมาย คือสิ่งที่ LH Bank ยึดมั่นและทำมาโดยตลอด ในทุกวันเราจะพัฒนาต่อไปเพื่อสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้า Beyond expectation.
ศักยภาพต่างๆ เหล่านี้นะคะ จะตอบทุกโจทย์ความต้องการของลูกค้าค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่อยากจะวางแผนเรื่องของการลงทุนนะคะ การใช้บริการทางการเงินที่ตอบโจทย์ความมั่งคั่งในอนาคตนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้แหละค่ะ วันพรุ่งนี้ 4 ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ